สงกรานต์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวแล้วค่ะ ไม่ไว้หน้าอดีตเมียอย่างแอฟทักษอร ประกาศเปิดหัวใจเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟเธอจะสวยวันสวยคืน เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรเธอก็ดูเป๊ะปังในทุกๆชุดล่ะค่ะ ซึ่งในขณะนี้เองสาวแอฟเธอก็มีงานเข้ามาอย่างมากมาย และต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบ พิธีกร หรือแม้กระทั่ง มีคนมาทาบทามให้กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางด้านของสาวแอฟเธอก็ได้ตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนี้ทำเอาทางด้านแฟนคลับนั้นจับตามองมากๆ เมื่อสาวแอฟเธอออกมาโพสต์รูปภาพ คู่กับดอกไม้สีขาวช่อโตปริศนาค่ะ ว่าใครนั้นเป็นเจ้าของดอกไม้ช่อโตกันแน่ อีกทั้งยังรวมไปถึงแคปชั่นที่สาวแอฟเธอลงก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับอดสงสัยไม่ได้จริงๆค่ะ โดยทางด้านสาวแอฟเธอได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าขอบคุณนะคะ Begin Again New Chapter ล่าสุดนี้ทางด้านหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาอัปเดตสตอรี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยเป็นการโพสต์รูปของสาวแมทภีรนีย์ขณะที่กำลังทำแผลให้ พร้อมระบุข้อความว่าทำกับข้าวก็ได้ ทำแผลก็เป็น แต่งานนี้ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่ แต่ยังไงก็คงต้องรอการเริ่มต้นใหม่ของสาวแอฟทักษอรกันดีกว่าค่ะว่าหวานใจคนใหม่นั้นจะเป็นใครกันแน่ค่ะ